กูว่าเขาอยู่กู
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราสี่สาวนะคะคนแรกชื่อกรณ์ค่ะ
นุ่นค่ะ
ผักบุ้งค่ะ
พลอยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มีคอนเทนต์ที่เพื่อนๆคิดว่าสนใจมีนะคะ
คอนเทนต์ของพวกเราคือ วิธีการเลือกคบเพื่อนนะคะ
พูดเองไม่ได้ยังไม่ได้แชร์เลย
เราพูดเลย
ให้อ่านก่อนบอก
อดีตอันนี้
การคบเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญมาก เนื่องจากเพื่อนมีอิทธิพลต่อจิตใจและการกระทำของคุณ เพราะคุณมักจะทำตามเพื่อนของคุณโดยนึกว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่บางสิ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี โดยคุณอาจจะคิดว่าไม่เห็นจะดีตรงไหนก็เพราะคุณอยู่กับเพื่อนและการกระทำของเพื่อนของคุณจนชินตา
จึงไม่รู้สึกอะไร แต่พ่อแม่ของคุณเล็งเห็นเพราะท่านมีประสบการณ์มากกว่าคุณ ดังนั้นการคบเพื่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญดังนั้น เราจึงมีวิธีในการตรวจสอบว่าเพื่อนของคุณเป็นเพื่อนที่ควรคบหรือไม่
หนึ่งค่ะเพื่อนที่ดีต้องมีน้ำใจและรู้จักช่วยเหลือกันค่ะในเวลาที่เราไม่สามารถทำได้นะคะเราก็ควรให้เพื่อนช่วยสองเคารพสิทธิ์กันและกันค่ะ สามให้เกียรติกันและกันรู้จักสี่รู้จักให้อภัยกันและกันห้าชักชวนไปในทางที่ดีไม่ควรไปในทางที่เป็นอบายมุขค่ะ
และหกนะคะมี จิตใจให้กันและกัน เจ็ดนะคะรู้จักตักเตือนกันและกันแปดให้กำลังใจซึ่งกันและกันเก้าไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน10รู้จักเป็นผู้แพ้บ้างรับฟังเหตุผลของกันและกันค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าคุณพอยต์มีประสบการณ์เกี่ยวกับเพื่อนบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปค่ะ แต่ว่าพอไม่ดีก็ไม่ดีเลย แต่ว่าพอดีหน่อยนี่ก็จะอาจจะมีการแบบหักหลังกันทีหลังก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ยกตัวอย่าง ข้อดีของเพื่อนนะคะ
ข้อดีของเพื่อนคือมีอะไรปรึกษาได้เสมอค่ะ จะเป็นรองลงมาจากผู้ปกครองและคุณครูค่ะ
แล้วข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเพื่อนจะมาในทางที่ดีหรือไม่ดีค่ะ และคุณนุ่นล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เรื่องเพื่อนไหมคะ
ก็มีค่ะ สำหรับ มีทั้งดีและไม่ดี สำหรับเพื่อนที่ไม่ดีนะคะจะ กด กดขี่ข่มเหงเรานะคะจิกเราใช้อย่างกับทาสทำเหมือนเราไม่ใช่เพื่อนค่ะ มีแต่ใช้ไม่เคย แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนไม่เคยช่วยเหลือเพื่อนค่ะ แล้ว คุณบุ้งนะคะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเพื่อนไหมคะ
มีค่ะก็ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ก็คือ
พูดไปสิคะฉันไม่รู้เลยนะ
เออ แบบ
โอ้ยพูดไปสิ เธอมันก็ต้องมีบ้างแหละที่แบบมีเพื่อนดีกับไม่ดี
ก็ คือยืมตังค์แล้วไม่ใช้คืนเราแล้วก็ ให้เราทำงานอยู่ฝ่ายเดียว
อ่า อ๋อ
เออ
อะไร
ต่อดีอย่าให้เงียบ
อยากรู้ว่าเพื่อนๆมีวิธีการเลือกคบเพื่อนยังไงอยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยคิดไหมคะว่าอาจจะมีเพื่อนที่เขาหวังดีกับเราแต่แบบว่าเขาอาจจะไม่ได้หวังดีจริงๆก็ได้ถูกไหม
หวังดีผสมร้าย
ประสงค์ร้ายใช่อุ้ยใช้ศัพท์ได้แบบหรูหรามาก แอบฟังจ้าแอบฟัง
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเหรอคะ
ถามเข้ามาได้นะคะไม่กัดฉีดยาแล้ว หยอกหยอก ไม่กินเลยหอ12 คนมันต้องมีใครแบบมีเรื่องในใจบ้างแหละใจนั่นแหละ
รอตอบเมนต์อยู่นะคะเพื่อนๆการคบเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ มันเพื่อนเพื่อนแต่ละคนมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกัน จะมีบางคนที่นิสัยเหมือนเราแต่ว่า ไม่ชอบเราอะไรประมาณนี้
การคบ
ถ้าคบ ก่อนก็ได้
<laughs> ค่ะการคบเพื่อนนะคะเราไม่ควรดูกันที่ภายนอกเราควรดูกันที่ภายในว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงไม่ใช่เอะอะเอะอะไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยค่ะ
ใครพูดไหม เอาดิ พูดมาดิ พูดต่อเลย
เพื่อนของเราแต่ละคนที่คบอยู่ บางครั้ง เขาอาจจะดีกับเราหรือไม่ดีกับเราก็ได้ เวลาคบเพื่อนเพื่อนๆอย่าดูเพื่อนเพื่อนอย่าดูการคบเพื่อนที่หน้าตาเขาที่ฐานะเขาดูที่จิตใจเขาว่าเขาหวังดีกับเราพึ่งพาเราพึ่งพาเขาได้ไหม ค่ะ พูดหน่อยดิ สีเรา
พูดต่อเลย แล้วเพื่อนๆเคยมีเพื่อนที่ เหมือนจะมีจุดประสงค์ร้ายไหมคะอันนี้ก็ต้องระวังไว้เนาะเพราะว่าเขาอาจจะทำร้ายเราในวันหลังก็ได้ในวันที่เราไว้ใจเขามากๆ
หรือเอาความลับของเราไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ
อย่าไว้ใจใครมากเกินไปนะคะถ้าไม่รู้จักนิสัยกันจริงๆนะคะ
ต้องสนิทสนมกันก่อนอย่างเช่น2-3 ปีผ่านไปอย่างเช่นพวกเรานี่ก็เพิ่งรู้จักกันได้แค่2 เดือนกันเองแล้วก็ไว้ใจกันได้เพียงส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ
เป็นเพื่อนกันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นบ้างตามสีสันชีวิตเนาะไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องคุยกันดีๆตลอดเวลาหรือว่าอะไรแต่ว่า
ใช่
ก็ทะเลาะกันก็ให้อภัยกันถ้าเป็นเพื่อนกัน
ใช่
ถามกันเข้ามาได้นะคะ
ถามกันเข้ามาได้นะคะบ่แม่นสิว่าเอ้ย
เงียบกันจังเลย <laughs>
หรือว่าทุกคนกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะถามอะไรเกี่ยวกับเพื่อนดีนะ อืม แล้วเพื่อนๆเนี่ยเคยชอบเพื่อนตัวเองกันไหมคะ
อ่า
อะเนาะเราก็ต้องรู้สึกใช่ไหมพอเรามีคนที่เราไว้ใจเราก็ต้องแบบมีชอบเพื่อนตัวเองกันบ้างแหละแอบเผลอใจให้เพื่อนนี้เออมันต้องมีบ้าง
ใช่ ใช่ ก็มีบ้าง
มันต้องมีบ้างเป็นธรรมดาแล้วเคยไหมคะ
ไม่เคย
เคยไหม
ค่ะไม่เคยค่ะไม่เคย
เคยค่ะ
แล้วตอนความรู้สึกที่รู้ว่าตัวเองไปชอบเพื่อนรู้สึกยังไงคะ
ก็
เสียใจ
ดีใจแต่ว่าเพื่อนเขาจะรับรู้ไหมก็อีกส่วนหนึ่ง
ซึ้งค่ะน้ำตาจะไหล
แล้วเพื่อนๆเคยแอบชอบเพื่อนตัวเองบ้างไหมคะเม้นกันได้นะคะ
หรือว่ารุ่นพี่รุ่นเพื่อนหรือว่าน้องๆนะคะสามารถเมนมาได้
เงียบกริบ
ถามเข้ามาได้
เพื่อนๆถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ถ้ามีอะไรถามก็ถามมาเถอะค่ะ
<laughs>
ถ้าอยากตอบอยู่
พวกเรายินดีแบ่งปันความรู้ให้นะคะ
หัวข้อที่พวกเรามาพูดเนี่ยอาจจะช่วยเพื่อนๆในการเลือกคบเพื่อนได้นะคะ
อย่างเช่นเพื่อนตอนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเราก็จะช่วยเพื่อนๆในการแก้ปัญหา
ไม่มีใครเม้นเลย
บ้าบอจริงเชียว แต่เชื่อว่าทุกคนก็ต้องแบบว่าเคยเหลี่ยมใส่เพื่อนแบบพูดจาไม่ดีใส่เพื่อนแอบนินทาเพื่อนนี้
ใช่ทุกคนเป็นอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างทุกคนก็ต้องเป็นอยู่แล้ว แต่รู้ไหมคะว่าการนินทาเพื่อนไม่ดีนะแต่ก็ทำกันแหละไม่ว่าทำไม
มันไม่มีอะไรจะพูดเลยมันพูดไปส่วนใหญ่แล้ว พูดเลยไม่ว่าแต่
ถามเข้ามาได้นะคะ
นี่ก็
การนินทาเพื่อนนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราควรพูดถ้าเราจะนินทานะคะเราควรพูดต่อหน้าเขาไม่ควรไปพูดลับหลังเขาเพื่อไปในทางที่อาจจะแบบว่า ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องจริงอีกส่วนหนึ่งคือเราแต่งเองนะคะมันทำให้เพื่อนอีกคนนึงสามารถเข้าใจเราอีกคนนึงไปในทางที่ผิดๆได้ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆข้องใจอะไรเกี่ยวกับเพื่อนของตัวเองนะคะให้พูดตรงๆนะคะไม่ใช่ เอาไปคุยกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วไปใส่ร้ายเขา มันไม่ดี
จริงๆเรามีจุดประสงค์ที่เรามาทำคอนเทนต์นี้ใช่ไหมคะ เรา จุดประสงค์ก็ในหลายๆเรื่องอะเนาะก็อยากเล่าประสบการณ์อะไรที่เราเคยผ่านมาเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะตั้งแต่ตอนประถมยันมัธยมต้นจนมาถึงปวชหนึ่ง มันก็ต้องมีบ้างแหละที่ว่าเราต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมาตั้งเยอะตั้งแยะ เราก็ต้องมีทั้งเพื่อนที่ดีแล้วก็เพื่อนที่ไม่ดีวนๆกันไปมา
ค่ะ เราทุกคนต่างล้วนก็มีเพื่อนด้วยกันทั้งนั้น มีคนเข้ามาในชีวิตเรามากมาย มีทั้งดีและไม่ดี บางคนก็เรียกว่า แค่คนรู้จัก เพราะเมื่อเรายิ่งโตขึ้นเราจะยิ่งเห็นชัดว่ามีเพื่อนที่จริงใจกับเราน้อยลงไปเรื่อยๆ บางคนอาจบอกว่าฉันอยู่คนเดียว ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนก็ได้ ซึ่งอาจจะใช่ แต่เอาจริงๆ ทุกคนก็คงอยากมี ใครสักคนที่คอยรับฟังยามเรามีเรื่องที่ไม่สบายใจ คอยให้คำปรึกษาเวลาต้องการ ดังนั้น
เพื่อนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ การที่เราอยู่คนเดียวไม่จำเป็นว่าเราสามารถทำเองได้เราไม่ต้องมีคอยเพื่อนปรึกษา แต่บางเรื่องเราก็ควรให้เพื่อนช่วยให้ปรึกษากันบ้างไม่ใช่คิดอะไรจะทำคนเดียวหมดทุกอย่าง
อืมใช่ ต้องมีเพื่อนที่เอาไว้คุยเอาไว้เล่นกันเป็นตามปกติไปไหนก็ไปด้วยกัน
แต่บางครั้งเพื่อนอาจจะแบบคนหนึงชอบอย่างหนึ่งอีกคนชอบอย่างหนึ่งความที่เราเป็นเพื่อนกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสมอไปขอแค่มีความคล้ายคลึงกันแค่นั้นพอ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วคอนเทนต์หน้าพวกเรา จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย